สวัสดีครับสำหรับที่มีปัญหาเนาะนะครับ ก็คือใช้ InstaBuilder ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีการแก้นะครับ คือเราต้องย้อนกลับ WordPress ก่อนเนาะนะครับ ปกติมันเป็นประมาณ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ก็ย้อนกลับให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ เพื่อให้สามารถใช้ WordPress ได้นะครับ ซึ่งเราต้องมาติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มเนาะนะครับ ก็ให้เข้ามาที่เมนูปลั๊กอินนะครับ อ่านะครับ คลิกตรงนี้เนาะนะครับ รูปปลั๊กไฟเนาะนะครับ อ่าเข้ามาปลั๊กอินแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้คลิกคำว่า add new นะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ ดูลูกศรเนาะ อ่านะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดปลั๊กอินเพิ่มเนาะนะครับ เพื่อให้ อ่าตัวปลั๊กอิน InstaBuilder มันสามารถใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ มาหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์ชื่อปลั๊กอินตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กอินตัวนี้นะครับ
ตึกแปดชั้นเลยเหรอ
เป็น ดับเบิลยู พี นะครับ ดับเบิลยู พี
ดูนัดดูนัด
นะครับ ดาวนะครับ โอเค ตัวนี้เนาะนะครับ ก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยครับ อ่า นะครับ หลังจากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ อ่า หาตัวสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้เนาะนะครับ ให้ install ไปเลยนะครับ อืม อ่า นะครับ กดตัวนี้นะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวปลั๊กอินก็ใช้มาใช้ได้แล้ว อ่า นะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินได้เลยนะครับ เพื่อให้มันเปิดใช้งานนะครับ
ฮัลโหลเดี๋ยวพี่หลิวขอไปดูน้ำแข็งนิดนึงไม่รู้น้ำแข็งพี่หลิวทำ
อ่า หลังจากที่มาหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปให้ไปกด setting นะครับ ตรงปลั๊กอินเนาะนะครับ ชื่อปลั๊กอินนะครับ อ่า ที่เราติดตั้งมาเมื่อกี้นะครับ ให้กด setting เข้าไปนะครับ อ่า
ตอนเย็น
นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้ผมเป็น ห้าจุดแปด นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะสามารถใช้ปลั๊กอิน InstaBuilder ได้นะครับ เราต้องย้อนไปเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ เป็น ห้าจุดสอง นะครับ อ่า พิมพ์เป็น ห้าจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ กด save นะครับ
แม่นัดก็เลยบอก
อ่า นะครับ พอเซฟเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ให้กด up นะครับ ข้างล่างนะครับ
ทำหลายๆอย่าง
อ่า ปุ่มนี้นะครับ อยู่ในกรอบสีเหลืองนะครับ กดครับ
นัดก็เลยบอกว่าให้โฟกัสแค่อย่างเดียวคือถ้าจะเอา
อ่า นะครับ อ่า นะครับ กดอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้โปรแกรมมันกำลังติดตั้งนะครับ
ก็จะไปแล้ว
อ่านะครับ มันขึ้นอะไรเนี่ย ครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ เท่านี้นะครับก็เป็น ห้าจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เท่านี้เราก็สามารถใช้ปลั๊กอิน InstaBuilder ได้แล้วนะครับ